สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนายทองม้วนกับช่อง AT Special Go นะครับผม วันนี้คุณโยกาลิสครับ หลังจากที่เราได้ แดกนี้มาแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะไปขับรถเล่นต่อเลยนะครับผม
อ่า
อ่า ขับไปไกลๆเลยนะ
จะขับได้ไงเขาเจ็บก้น
อ้าว เจ็บก้นเหรอ เจ็บก้นแล้วทำไงดีอ่ะ
ก็เห็นตัวเองบอกว่าตัวเอง ทำเบาะอ่ะจะทำเบาะอะไรอ่ะ
อ๋อ เปลี่ยนเบาะ
เออ
เอาเบาะไปทำ ผมได้ติดต่อไปทำเบาะแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าเราจะไปทำไปทำเบาะกันที่ไหนนะครับผม แล้วก็ออกมาเป็นยังไงนะครับผม ไปไปที่ร้านเบาะกันเลยครับผม
อ๋อ
แล้วก็นะครับผมคลิปนี้นะครับผมถ่ายด้วยถ่ายทำด้วย iPhone สิบเอ็ด นะครับผม
อ่า
ใช้ไม่ใช้ไมค์เลยนะครับผม ถ่ายด้วย iPhone เลยนี่
ไหนลองดูรถหน่อย รถอ่า
โอเคครับ ไปเจอกันที่ร้านเบาะเลยครับผม เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับผม ร้านหนึ่งนนทบุรีนะครับผม ร้านรับทำเบาะนะครับ นี่รับทำเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับผม
แต่ แต่ในเน็ตชื่ออีกร้านนะ
แต่ในเน็ตจะชื่ออีกร้านหนึ่งเป็นมอโต้อะไร
ใช่ โต
มอเตอร์ซีทอะไรเนี่ยนะครับ
พีอะไร
เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับผม แล้วเราก็ได้เบาะมาแล้วนะครับ ผมมาถึง พอผมมาถึงอ่ะ พี่เขาก็ใส่เบาะให้อย่างรวดเร็วแล้วนะ เพราะเขาทำเตรียมไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ มาดูเบาะกันนะครับผม นี่ครับ นี่เบาะ นี่ ทำมาใหม่เป็นไง นี่ครับ นิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับผม
เอาลองลองเดี๋ยวลองนั่ง
มาลองนั่งดู
ก็ดี
นิ่มนะ
ใช่มันนิ่มแล้วมันแบบ ไม่รู้มันมันดีมันเหมือนแบบ มันปกตินั่งอ่ะเราต้องจะเตรียมหล่นใช่ไหมแต่นี่แบบ เออดีสบายดี
มันล็อกตรงไว้เลย
ใช่เออเหมือนเหมือนมันล็อกไว้อ่ะเราล็อกเข้าขา
ครับผมและนี่นะครับ ก็บอกนะครับผม
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ได้ทั้งคนคนขับและคนซ้อนเลยนะครับผม
ไหนตัวเองลองไปนั่งมา เป็นไง
เออสบายขึ้น สบายขึ้นเยอะเลย มันไม่แข็งอ่ะมันมันนั่งแล้วมันยุบลงไปแหละมันไม่แข็ง นั่งสบายขึ้นเยอะแล้ว
<laughs> ดีแล้วล่ะ
ใช่
นี่สมเหมาะเลยสำหรับ
นะ
สำหรับคนที่มีปัญหา
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาะแข็งเบาะอะไรนะครับผมแนะนำให้มาเปลี่ยนนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ นั่งสบายนะครับผม
คนมองว่า
นั่งสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ไปกันไม่ได้
แนะนำให้มาเปลี่ยนนะครับผมถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเบาะแข็งนะครับ มาเปลี่ยนได้นะครับ ราคาไม่แพงครับผม เนี่ยครับ โอเคครับงั้นผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง เอ ที Special Go นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย